เหมาะกับคู่นี้มากเลยครับ iPhone และนี่ครับ Apple Watch มีไม่กี่ตัวครับที่ชาร์จไร้สายพร้อมกันได้ สอง อุปกรณ์ นี่ครับ Orsen E W สามหนึ่งแม่เหล็กอันใหญ่เนี่ยชาร์จมือถือได้สูงสุด
หนึ่ง
สิบห้า วัตต์นะครับ สามารถที่จะแปะชาร์จ Samsung ได้ จะแปะชาร์จไร้สายกับ iPhone นี่ครับ ก็รองอยากชาร์จ
รับ
Apple Watch เพิ่มเนี่ยนี่มันบังอยู่ทำไงครับ เราแค่นี่ครับหันมาแบบนี้ เสร็จแล้วเราเอา Apple Watch นี่มาแปะไปเลยครับ เป็นแม่เหล็กตรงเนี้ย สองจุดห้า วัตต์ คู่เนี้ยเหมาะมากครับ ชาร์จพร้อมกัน สอง อุปกรณ์ Apple Watch และ iPhone สลับมาใช้แบบมีสายได้ครับ
โอน
มีพอร์ต Type C ให้สำหรับบางทีเนี่ยไม่อยากถือ power bank ไว้ ตรงเนี้ยชาร์จได้เร็วกว่าด้วยนะครับ จะชาร์จได้อยู่ที่เร็วสุดเนี่ย ยี่สิบ วัตต์ชอบดูหนังดูซีรีส์ตัวเนี้ยชาร์จไปดูไปได้เลยครับ
ชอบ
เพราะมีขาตั้งมาให้สามารถตั้งได้ทั้งแนวตั้งแบบนี้ครับ หรือจะเป็นแนวนอนแบบเนี้ยนี่นี่ครับก็ตั้งได้ มีมาตรฐานมอกรับรองปลอดภัยนะครับ ไปข้างนอกเนี่ยเราพกแค่ตัวนี้ตัวเดียวครับ ชาร์จพร้อมกันได้เลย สอง อุปกรณ์ ใครใช้คู่นี้เหมาะมากครับ iPhone และก็ Apple Watch พิกัดเนี่ยผมแปะไว้แล้วตรงนี้นะครับ รีบจัดเลยมีหลายสีให้เลือกไปครับ